สวัสดีครับทุกคน พามาดูบ้านในเมืองสงขลานะครับ ราคาที่ 950,000 บาท หลังนี้นี่เอง อยู่หน้าโรงพยาบาลจิตเวชในเมืองสงขลานะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน บ้านเนื้อที่ 22.5 ตารางวา ข้างล่างโล่งโล่งกว้างมากเลยนะครับ ดูเลยนี่ไง พามาดูในห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัว ด้านหลังทำห้องครัวตรงนี้ทำกับข้าวอะไรได้นะทำกับข้าวอะไรได้ ห้องน้ำมี2ห้องนอน1ห้องน้ำนะ2ห้องนอน1ห้องน้ำขายไม่แพงขายไม่แพง เปิดราคาขายที่ 950,000 บาท พาไปดูชั้นบนนะครับ ดูชั้นล่างก่อนก็โล่งสบายดีนะอ๋อขึ้นชั้นบนไปเลย เป็นบ้านชั้นครึ่งนะ ข้างบนมี2ห้องนอน ห้องนอนที่1ก็กว้างขวางครับ ยังไม่ได้เก็บของ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ให้ ความดูห้องนอนที่2มีแอร์ด้วยนะหลังนี้นี่เอง โอเค สนใจทักมาครับ บ้านในเมืองสงขลาขายไม่แพง 950,000 บาท 2ห้องนอน1ห้องน้ำห้องครัวรับแขก สวัสดีครับ